สวัสดีครับ ผม TheBew นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังสือนิยายเรื่อง ผมไม่อยากไปดูตัวเลยตั้งเงื่อนไขชวนปวดหัว แล้วเพื่อนร่วมชั้นสวยสุดขั้วก็โผล่มา ทั้งเล่มที่1แล้วก็เล่มที่2เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะ ไปครับ โอเคครับมาต่อในส่วนของเล่มที่2กันเลยนะฮะ โอเคครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนของหน้าปกกันก่อนเนาะ โอเคมาในธีมสีเขียว ช้าเนาะ ข้าง ก็ไม่ค่อยต่างจากเล่มหนึ่งมากนักนะฮะ ครับส่วนของด้านหลังอ๋อ ตรงนี้เหมือนจะ มีอะไรปิดอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปแกะซีลกันต่อเลยเนาะ โอเคครับหลังจากแกะซีลออกแล้ว ก็ ในส่วนของ ด้านหลังเนาะ นี่นะที่ยังปิดไว้อยู่ ดูเหมือนตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนโปสการ์ดเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปสการ์ดก่อนเลย เป็นรูป นะครับโปสการ์ด ก็ สวยงามอยู่เนาะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้กัน โอเคครับต่อไปเราก็มาดูในส่วนของเนื้อหากันเลยนะฮะ มา ดูในส่วนของหน้าปกกันก่อนเลยนะ ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ส่วนของเนื้อเรื่องย่อของเล่มนี้เนาะ โอเค ไปก็ในส่วนของ ปกด้านในกันนะ ก็จะประมาณนี้เลย โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไป ดูหน้าแรกกันเลยเนาะ ดูสิ เดี๋ยว ครับ ส่วนของหน้านี้ก็ นี่ครับ โอเคครับ ส่วนของหน้าสีก็จะมีประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราก็ไปดูส่วนของ รูปด้านในกันเลยเนาะ มาถึงส่วนของปัจฉิมลิขิตเนาะ ก็ยังสั้นเหมือนเดิมเนาะ โอเคครับ ส่วนของเล่ม2ก็จะมีประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังสือนิยายเรื่อง ผมไม่อยากไปดูตัวเลยตั้งเงื่อนไขชวนปวดหัว แล้วเพื่อนร่วมชั้นสวยสุดขั้วก็โผล่มาทั้งเล่ม1แล้วก็เล่มที่2นะฮะ โอเคครับ พอลองเปิดอ่านดูก็ เนื้อเรื่องค่อนข้างจะ เนาะ ต้องตัดขาอีกแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่อยากไปหาอ่านเพิ่มนะฮะก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วที่ร้าน phoenixnext Pop-up Store นะครับผมตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 4 ตรงข้ามธนาคารออมสินนะครับผม นะฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เย้